ได้เหรอ ได้ยัง
ไปเลยพี่ไปเรื่อยๆทิ้งระยะไหม เดี๋ยวบ่ได้มันตึงบอกไง
ซ่า
ไปห้องไหมไปห้อง หายเลยโล หาย
ใส่หมูเลย
หมูเอนดูโรมาแล้วต่างขวัด
ทำเยี่ยมได้หรอ
สองครับ พี่อ้วนหน่อย ไอ้อ้วนหายไปไหนมาหุ่นน่ะฝั่งคนทางไหนหุ่นเนอร์
มาก่อนเดียว
อ้วนโลสองเบาๆหน่อยอย่าทิ้งช่วง
ครับผมตัวมาแล้วครับทิ้งระยะห่างนิดนึงเพราะว่าทางลงแล้วครับ ทางเอดูโรเหมือนทำไม่หนักเนาะ ห้อยใส่ห้อยขวาเหมือน อันนี้มันจะหักตัวยูซ้ายไอ้ตัวยูขวาพี่ ออก ใส่ก่อนออกใส่ก่อน อย่าให้รถหยุดอย่าให้รถหยุด อย่าให้ล้อหยุดหมุน โค้งตัวเอสขวานะครับโปรดใช้ความระมัดระวัง
ระวังด้วย
ถูกต้องครับไม่ได้หักศอกครับ ยังบ่สุดกำเตอ
ตะโกนไปได้พ่อ
เหมือนมันนั่นเลยอ่ะ เป็นเหมือนมันนั่นเลยอ่ะ
ถ้าล้อบีก็มีครัวหนังเต็มตัวแล้วโอ้โหแน่นเชียว
เป็นเหมือนมันนั่นเลยอ่ะ อย่านะ ยังสู้อยู่นะ เป็นเหมือนมันนั่นเลยอ่ะ
คนนี้อ้วนไม่มีเหงื่อครับแต่หน้าตานี่ <laughs> ดึงจึ๊กกือ เอาคลิปนี้ไปลงเหรอ ว่ามีใครมาสักคนเหรอนี่ขโมย โอ้บรรยากาศมันปีไทยไปแบบพวกเรา
พอแล้ว พอแล้วมันเอง ท้ายหน้ามันเขาตั้ง
อันนี้ยังดีกว่าจิโน่ไง จิโน่นี่มันพันพัดพัดพัดเลยอันนี้เขายังเกาะอยู่ไง ก็ถือว่าโอเค เยอะ
ฮะ
ที่ต้องหาเงินก็เลย บอก
ว่าไป
ถามว่า ไปก่อนปฏิเสธก็เลยเด้อเราไปนะ มาไปทำปลาเป็นนะ เราไม่ทำ
เป็นล่างเพื่อนล่าง
โอ้
บันทึกเทปอยู่นะพี่
ฮะ
บันทึกเทปอยู่นะ
ตั้งว่าจะว่าจะหมื่นแต่ว่า
ปฏิเสธนะครับ เก้า ผมมาแน่นอน
แล้วถ้าเกิด มันบัดตกหรอก
ไม่เอาแต่ต้องมา ผมมานะ
บอกตังเร็วพวกนี้ระวังหน่อยเป็นลม
โค้งไปโค้งมาโค้ง S นะครับ ระวังหลุมมีทางด้านซ้ายด้วย รอสักครู่
โอ้มาแต่ละ หัวเนาะ พอเขาอยู่นี่แล้วตามที่น่ากลัวเนาะ สปีดเบรก เบรกมือมาสุดตัง
ต่อไปเลยครับ
สบายเลยไปเลย
ถ่ายคลิปอยู่ครับถ่ายคลิปอยู่
กำลังบันทึกภาพอยู่ครับ
โอเคไปเลย เดี๋ยวเอาผักมา
คือเนี่ย
เออ
ผมก็ตั้งใจลงมามันลงไปคนเดียว กี่ใครไหววะ มึงต้องโชว์ก็ได้กะ
ไอ้ทอด
เจน่ารถ บอกพัน เจน่าขอรถไปแล้วเนี่ย
เดินหน้าไฮแลนเดอร์มาดีกว่าก้า
เอาไม้ครับ
ก็ได้รีบโชว์หน่อยกัน
อ๋อเป็นภาระครับ
ตัวเก่าก็ใส่โซ่ไปกัน ได้โซ่มาเหรอ
มันเหมือนเป็น ร่างครับผม
ได้ ได้ ลืม มันได้จะแถวดิเอ๊ะ
นี่ก็หมดแล้ว ลงมานี่ก็หมด อันอย่างอ่ะหมดสื่อต่างทั้งน้อยแหละ
พอดีเดี๋ยวต้องรอคนที่เล่าสักหน่อยนะครับ เบียร์กระป๋องเดียวนะคู่เล่นนะ
จะล้อมะ
เบียร์กับป๋องเดียวเมาแล้วอีก
L2
สอง
L2 ครับ สอง เป็นไงบ้างครับ เรื่อยๆ รถใหญ่นี่มีปัญหาคือทำความเร็วไปได้เนาะพอดีหลอนแน่ บังคับยากมากครับถลายตลอดเลย ไม่เป็นไรครับ
ถ่าย
บอกให้มันเร่งเร็วๆเลยเอา gripper ออก
ครับผม
ไปขึ้นรถ